ทำเป็น advance
ถึงเลยอ่ะถึงข้างในเลยอะ แบบว่า เรียบร้อยแล้ว อุ้ยชุดส้มเต็มเลย เอา ในบ้านเข้าได้แล้วมาไหนวะเนี่ย เมจิก
มาเคมคิวด้วยนะ ไหน ที่ไหนนะ
ซีสี่
สี่
สี่สี่นำห้าเหรอ
สี่สี่ ผม
ใช่ถูกต้อง
ผมมา ผมมาครัวมาเคมคิวด้วยนะ เออเข้าน้ำแป๊บ
เล่นสนุกไหมพี่พอลื่นขึ้นหน่อยนึง
ได้เลย สุดจัดเลย เซิร์ฟมันร้อนอะไรขนาดนี้ ไปแล้ว
ต้องเก็บระเบิดมีปัญหาหักคอไม่ขาด
ไปสอง
ถอดเสื้อไปแล้วกันนะ เหลือแต่กางเกงขาว ทำงานไม่ทันจน
เก็บอะไรพอดี บล็อกอันนี้ละบล็อกประตูนี้ละ บล็อกประตูโบสถ์ละเรียบร้อย
อุ้ย
คือถ้าเดินเข้าโบสถ์มาโดนแน่ๆใช่ไหมล่ะมันอ่ะ
ใช่ผมล็อกประตูแล้วมันเข้าไม่ได้เพราะโบสถ์เนี่ยเข้าไม่ได้ เอ้ยได้ไงวะ ลืมหมด
กำลังวิ่งไปตอนนี้อยู่
ยิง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 
อยู่บน เปลี่ยนทิศทางก่อนตอนนี้อยู่ตรงแม่น้ำข้างบนแล้วเห็นโบสถ์แล้วเห็นโบสถ์แล้วเห็นอยู่ตรงแม่น้ำผมอะ
โอเคโอเค
เจมส์เกิดที่ไหน
เกิดบังเกอร์
โห
วันนี้มันเข้าโบสถ์ไม่ได้ผมมาผมล็อกแล้วล็อกโบสถ์แล้วสองล็อกผมบอกเลยว่าโคตรสุดอะแต่ล็อกมันมันติดไป
บิ้วเลยอารมณ์ตัวละครผมบิ้วเลยใช่ไหม
อืม เออใช่ร้อย
ทำแม่น้ำเรียบร้อย
ไอ้มันมีชื่ออะไรบ้าง
ผมเข้าโบสถ์ไม่ได้ละ
ตีมัน
เมจิดูดูดูในนี้ได้ไหมเฮ้ยมันเข้าโบสถ์มาแล้ว
เล่นก่อนเลย
ได้ยินเสียงปืนลั่นเลย
ตาย ไปหนึ่ง
เห็นชื่อแล้ว
ยาดมเมจิก
ยาดมแปดบาทเปล่าเออไม่ใช่
เออมีแต่ยาดมกับเมจิกสองตัว
ผมใส่ล็อกละผมใส่ล็อกเรียบร้อยแล้ว
อ่าจัดไป มันมันหรือเรา
ผมใส่แล้วผมใส่แล้ว
เนี่ยบ้านบ้านอยู่ข้างหน้านี่เหรอบ้านโบสถ์อ๋อเห็นแล้วไกลๆ
จะงอยเก้านาฬิกาจากเมือง
เห็นแล้วเห็นแล้ว
นี่เป็นที่วิ่ง
บ้านอยู่บนเนินใช่ไหม
อ่าอ่า
ตายหนึ่งเมจิ
อ่ะ
เฮ้ยเฮ้ยยิงผมเข้าไปเลยเข้าไปเลยเข้าไปเลย
เฮ้ย
อีกตัวอยู่
ตายนี่วันนี้สกัดมาเข้ามาเข้าเข้าเข้าไปในประตูบนแล้วตัวไหนตัวไหนมันอยู่ไหนตัวที่ยิงอ่ะ
ตายแล้วตายแล้ว ไม่มีไม่มีไม่ใช่
แล้วใครยิงจิ้วจิ้วจิ้วเมื่อกี้
มีผมเอง ไม่รู้เหมือนกันครับอันนี้ไม่รู้เหมือนกันมีตัววิ่งมา
เต็งยิงอยู่ผมผมวิ่งมานะ
เฮ้ย
ข้างในเหรอ
ชั้นล่างห้องของอ่ะ
ของไหน
อ๋อข้างล่างนี่คือมันไม่ใช่พี่นิวไอ้เหี้ยเอ้ยข้างล่างเข้าไม่ได้นะในบทยังเข้าไม่ได้นะ
ตายเดี๋ยวโดนตาย
ไอ้เหี้ยเอ้ยล็อกข้างหน้าเลย
เข้ามาเข้ามามาทางนี้มาทางนี้
เออ
นี่นี่อยู่ที่ผมเนี่ย
ไหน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 
นี่เนี่ยมันมันเข้าโบสถ์เข้าโบสถ์เข้าโบสถ์นี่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 หลังหลังคุณอะหลังคุณหลังคุณนี่
อ๋อไฟเออร์เลอร์ไอ้เหี้ยหาย
ไหนไม่เห็นผมไม่เห็นไม่เห็น
นี่นี่อยู่บนหัวนี่มันเข้าบ้านแล้ว
ตาย
นี่นี่หลังผมเนี่ยหน้าประตูเนี่ย
ปิดปิดประตูเข้ามาเข้ามาผมปิดประตูเองเข้ามาเข้ามาเข้ามาก่อนเข้ามาก่อน
โยนปืนมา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 
อ่าอ่าอ่าหยุดหยุดแล้วหยุดแล้วหยุดไปแล้ว
เหยียบปืนไม่เห็นอีก
ยิงมันไล่ยิงเลย
โยนปืนได้ด้วยเหรอ
ไหนวะวิ่ง วิ่งไปไหนวะ
ไม่ได้ไปเลยได้ไปเลยได้เลย
วิ่งไปไหนแล้ววะ โอ้ตาย
ข้างไหนอยู่ตรงไหน ข้างในเหรอ
อยู่ไอ้ริมกำแพงริมกำแพง ออกมาอยู่ข้างขวา ไอ้เอ้ยเมื่อกี้เมื่อ
เอาดัก
มันมันมองไม่เห็นตัวเลยเมื่อกี้
ไอ้นั่นไอ้นั่นเกิดแล้ว
ผม ผมต่อยมันอะ
คนใส่ล็อก
อ๋อไอตัวข้างล่างผมนึกว่าพี่นิวเมื่อกี้ก็เลยเดินสวนกับมันแล้วก็ไปหาปืนชิวๆเลย
โอ้ซัดเลย
เหี้ย พี่นิวมองไม่เห็นมันอะมันอยู่หลังพี่นิวเลยเมื่อกี้
เออไม่เห็นผมไม่เห็นจริง
เออ มันวิ่งกลับไปเอาปืนในบ้านเมื่อกี้ <laughs> ยิงผมตาย แม่งไฟ error อีก
เออไฟเริ่มเหมือนกันเนี่ย เวลาแต่งไม่แต่งตัวรู้สึกวิ่งช้าๆไงรู้ท่าวิ่งมัน นำเก้านำหกอืมอยู่ข้างบนเส้นขาวจะเป็นแจงอยออกไปปะหรือว่าเส้นขาวติดถนน
เขาจะสมุนฝั่งซ้าย
ติดถนนฝั่งซ้ายใช่ไหม
ตรงครับ
โอ้นู่นเลยอ่ะอยู่ไกลกว่ามันอยู่ไกลไปเยอะเลยนะจากที่ผมอยู่ตอนเนี้ย
ผมผมรู้สึกว่าดัดจังหูเลยตอนนี้
ถ้างั้นถ้างั้นผมลองขอเวล พี่เจมส์อยู่ห่างจากบ้านเขาไหม
ตายตัวตายตายตาย
งั้นงั้นรับไม่ได้นะตอนเลทอย่างนั้นนะไม่ได้ไม่ได้ผมก็ไม่ได้เนี่ย
ทั้งกล่องเลย <chuckles>
มาไอในกล่อง
แต่กระสุนยังไม่ยัดนะบางบางส่วน
เอาเอาเอาที่สำเร็จก็ได้ในบ้านผมอ่ะเอาสำเร็จเลย ในกล่องผมอ่ะเออในกล่องของพี่ที่เขียนว่าไม่มีมีกล่องเซตอยู่กับกล่องปืนอ่ะมันกระสุนพร้อม
ในกล่องพี่เลยนะโอเคพี่
ไอ้บาเดตอ่ะหยิบที่แขวนเอาไว้ก็ได้
ตอนนี้รู้สึกตัวแบบ
พี่ประมาณสิบนาทีพี่ สิบนาทีจัดของไปไม่รู้นานเท่าไหร่ น่าจะหมด
อ่ามันเราขับเอ้ยประตูหลังมันออกไม่ได้นะมันต้องรื้อลวดหนามอ่ะประตู
ซีโฟหายหมดเลยพี่
ใช่ซีโฟที่มีอยู่หายหมดแล้ว
มีใครอยู่ท่าเรือปะ
โดนยิงว่ะเนี่ยตายแล้ว
ไม่มีพี่
มีใครอยู่เอสี่เปล่า
ผมตาย
ไม่มีไม่มีไม่มี
ผมอยู่
ผมตาย
เหลือเหลือพี่
มาแล้ว ตายหนึ่งโนบิตะ
เออ
เฮ้ยลงไปตรงบ้านนั่นพี่
อ๋อเห็นแล้วเห็นแล้วนะ ตายหนึ่งคุณไปตะ
สวย จะหย่อนระเบิดใส่เราพี่
เข้ามาค้ำหลังผมคนสิ ถ้ามาได้
ดูอยู่พี่
หนึ่งล็อกหนึ่งล็อก
เดินอยู่เนี่ยยุบยับเลย
อยู่ประตูหลัง
สองล็อก
เออแฮปปี้แฮปปี้ล็อกทางนั้นนะ
เดินไปหน้าแล้ว
ไปพี่
ผมอยู่ข้างหลังนะ
สามล็อกสามล็อกเปิดได้แล้ว เปิดได้แล้วเปิดได้หมดเลย มันถึงนี้ครับ ดูสามงัด
เฮ้ยมันวิ่งออก
เฮ้ยยังไงสวยสวย
แตก ไอ้
นั่นได้งั้นนะ ล็อกมุมนั้นแล้วนะ ไปที่ไป ไปเปิดไปดูหน่อย
เดี๋ยว
ไม่คือมันจะใส่ล็อกนี้ ล็อกตัวนั้นเปิดเปิดเปิดตัวนั้น
ยิงทะลุยิงทะลุยิงทะลุ
ตีสี่เลย
ตายมันตาย
นี่ผมรู้นี้ผมตีสี่ เปิดเปิดเปิดมือเปิดไว้
ถ้าเปิดแล้วเดินชนเนี่ยเราถือว่าเราอยู่ข้างในปะล่ะพี่ พี่แล้วประตูข้างประตูเล็กนี่ล่ะ กี่ชั้นอ่ะ พี่เจมส์นี่นี่ประตูนี้นี่ผมกลัวประตูนี้ประตูเดียวนี่ที่ประตูตรงผมนี่
โคตรเมินเลย
วิ่งวิ่งมาอยู่หน้าประตูอีก
อะไรแบบนี้เนี่ย ไปได้ละ
ผมกำลังวิ่งไปเติมที่ผมมีของไข่เต็มตัวเลย
อะไรไม่รู้อะ
ไขไม่ได้เนี่ยไขไม่ได้
พี่ไขควงอยู่ที่ตัวผมมี
สองล็อกสองล็อกสองล็อกแล้วสองล็อก
หั่นอะไรทิ้งวะ
เติมล็อกผม
เฮ้ยมันหั่นต้นไม้ทิ้งอะ
สามล็อกแล้วเอาเปิด เปิดท็อปโอ้โห
ไปแล้วที่สอง มันมีอีก
เปิดไปเปิดไปตู้หายเลยนะ
เฮ้ยมันติดเข้ามา
แล้วหนึ่งล็อกหนึ่งล็อกหนึ่งล็อก
เหมือน อะไรไม่รู้เนี่ย
มี pro player
โอ้โห
เฮ้ยระเบิดเจมส์
ตายตั้งตายตั้งหนึ่ง แต่เขา
ไม่ใช่ผมเนี่ยตาย มันมีประตูหลายบานตอนนั้นน่ะที่มันออกมาได้อ่ะ
เราตายหมดแล้วเหรอ
อี ตายสามเลยมา
เออ
พุ่มตรงมุมบ้านมันอ่ะ ข้างนอกบ้านอ่ะ ใหญ่ๆเลย
พี่ยิงไปเองเพื่อนเนี่ย
โอเค
ตายตรงไหนเนี่ยผมล็อกล็อกข้างหลังให้ละ
รอรอมันออกมาเก็บรอรอมัน
ไป
เปลี่ยนมุมอยู่
เสาไฟเสานั้นอ่ะปาให้โดนยอดเสาแล้วตกลงพื้น
ที่ถ้าผมปาใส่เสาไฟแล้วมันเออ
อืม มาหนึ่งมาหนึ่ง
เฮียถ้าจะปาโดนเสาไฟไหมเนี่ย
เฮียเฮียระเบิดยังยัง
อย่าอย่าไปกวนมัน
เดี๋ยวลองใส่เอลี่เอลี่ล็อกไปเอลี่
พูดถึงว่าเราเรา
เฮ้ย
เฮ้ยผู้หญิงผู้หญิง
เฮ้ย
อย่าอย่าอย่าอ่อนไหวอย่าอ่อนไหว
กลับ
อย่าอย่า
กลับครับกลับขอโทษครับ
อย่าอ่อนไหว
ฟังภาษาไทยไม่ออก
ขอในนี้เปล่า
เวนดี้เวนดี้
ฟังภาษาไทยไม่ออก
อุ้ยเยอะเลย เฮ้ยล็อกหน่อยนะล็อกหน่อยนะ มาแล้วมาแล้ว
อนุญาตอนุญาตให้สวยครับครับจะกลับบ้านกลับบ้าน
ฟิวอย่ามาทางนี้
เรียบร้อย
ขอขอสวยครับ
ติกะไม่ได้
โอนิซึกะแล้ว
เฮ้ยผู้หญิง
เฮ้ยที่บ้านนิสกาเหรอ
ใช่ใช่ได้ ได้หนึ่งล็อกหนึ่งล็อกหนึ่งล็อก
รู้แล้วโดนระเบิดยังไงให้ปะให้โดนมันโยนระเบิดให้โดนมัน ต้องไหนอากาศ
ไม่ไม่เหนือ เหนือเห็นเห็นต้นไหมเห็นโบสถ์ไหม
สองล็อกสอง เอ้ยมันยิงสวนมาสองล็อกล็อก
เหนือเห็นโบสถ์ไหมปลายัดโบสถ์อ่ะไอ้ระเบิดมันก็ย้อยลงพื้นระเบิดระเบิด
สามล็อกสาม สามล็อกเปิดประตูหน้าได้ลูกเปิดประตูก่อน